ขอเจริญพรมาอย่างญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ธรรมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทาหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ มันก่อนอาตมาได้นำเรื่องของกันนะมุนทะเปรตซึ่งนอกใจสามีแล้วก็สบดสาบาลน,นะนะเมื่อตัวเองตายแล้วก็ต้องไปเกิดเป็นเปรตแล้วก็ได้รับวิบากกรรมตามคำมุสาวาทที่ตัวเองไปสบดสาบานเอาไว้โยมแต่เกิดเป็นเป,นเปรตได้รับทุกขเวทนาเรียกว่าอืม ตอนกลางวันก็เป็นเวมานีกะเปรตได้รับสุขด้วยทิพยะสมบัติเพราะกรรมดีนะแต่พอตอนกลางคืนเนี่ยตัวเองไปนอกใจสามีตอนกลางคืนและด้วยการสบทของตัวเองก็ต้องมาเดินลงมาที่สะให้สุนัขที่ตัวเองเคยสบทเอาไว้ให้ว่าให้มันมากัดกินเนี่ยมันก็มากัดกินตัวเองยมยมก็ได้ติดตามรับฟังไปแล้วนะทีนี้ก็ ยมฟังมาถึงตรงที่พวกนางหญิง500ที่เป็นบริวารรับใช้นะ่ะเกิดนะเรียกว่าเปล่าเปลียวว้าเวโยมไม่มีผู้ชายอยู่แม้แต่คนเดียวนะมีแต่ผู้หญิงก็เกิดว้าเวนะเกิดอารมณ์เปลียวว่างั้นเถอะโยมนะคิดจะหาทางให้ผู้ชายขึ้นมาณนะที่ตรงนี้นะก็เลยได้โยนมะม่วงลงไปที่แม่น้ำโยม มะม่วงทิพย์ก็ลอยมาถึงเมืองพระนศีโยมพระราชาก็ได้เสวยติดอกติดใจในรถมะม่วงก็ให้ในายพลาน,นี่ได้ตามขึ้นมาที่ต้นน้ําไปหาต้นมะม่วงนายพลานก็มาเจอดาบทอยู่สามตนนะท่านก็บอกวิธีการเข้าไปที่ต้นน้ม่วงต้นนั้นน,นะนะพอเข้าไปแล้วก็ไปเห็นบริเวณต้นนม้ม่วงบริเวณสะที่พวกนางเปรตอยู่เนี่ย รื่นรมงดงามยิ่งนักเต็มไปด้วยรัศมีของแก้วแหวนต่างๆอาโยมหมูนกนานาชนิดก็ส่งเสียงร่ำร้องด้วยความไพเราะเพราะพิง้งญาย,ยงก็ฟังมาถึงตรงนี้นะแต่นี้ข้อความจะเป็นอย่างไรเนี่ยญายมฟังต่อเลยนะลำดับนั้นพวกหญิงอมนุษย์เหล่านั้นเอ็นพรานไพรนั้นเดินมาแต่ไกลจึงวิ่งเข้าไปหมาย จิงวิ่งเข้าไปด้วยหมายใจว่าคนนี้เป็นที่พึ่งของเราคนนี้เป็นที่พึ่งของเราโอ้โหโ,หโยมหิวโหยมากนะเรียกว่าอดอยากมานานนะโยมเนาะก็พลานพลายนั้นพอเห็นหญิงเหล่านั้นเข้าจึงตกใจกลัวร้องหนีไปเพราะตนไม่ได้ทำบุญกรรมอันเหมาะสมที่จะเสวยทิพยะสมบัติในที่นั้นร่วมกับหญิงเหล่านั้นได้ จึงไปถึงกรุงพาราณสีโดยลำดับโอโยมนะบุญไม่ถึงที่จะได้ร่วมอภิรมกับหญิงเหล่านี้นะนที่จริงหญิงเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นเวมานิกเปรตนะโยมเป็นกึงก่งเปรตกึ่งเทพนะกึงก่งเปรตกึ่งเทพบางเวลาก็ได้รับความสุขเหมือนเทพบางเวลาก็ได้รับความทุกข์เหมือนกับเปตทีนี้บุรุษคนนี้แกไม่มีบุญโยมไม่ได้เสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ร่วมกับหญิงเปรตเหล่านี้ ก็หนีไปถึงกรุงพราณสีแล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระราชาพระราชาทรงสับเรื่องนั้นจึงเกิดความหวังเพื่อจะเห็นหญิงเหล่านั้นและเพื่อจะบริโภคผลมะม่วงทั้งหลายจึงให้พวกอมมาต์สาเร็จราชการแทนพระองค์ทรงผูกสอดกรรมธนูเน็บพระขันโดยอ้างว่าจะไปล่าเนื้อ มีมนุษย์สองสามคนเป็นบริวาเรเสด็จไปตามทางที่พรานพัยนั้นนั่นแหละชี้แนะให้จึงพักพวกมนุษย์ไว้ในที่ระยะสองสามโยชนจึงพาเฉพาะพรานพัยไปโดยลำดับให้พรานพัยแม้นั้นกลับจากที่นั้นพอพระอาทิตย์อุทัยก็สเสด็จเข้าถึงสวนมะม่วงลำดับนั้นพวกหญิงเหล่านั้นเห็นเทพตรนบุตน,นเหมือนเกิดในภพใหม่ จึงต้อนรับรู้ว่าเขาเป็นพระราชาจึงเกิดความรักและความนับถือมากให้อาบน้ำโดยเคารพให้ประดับตกแต่งด้วยดีด้วยผ้าเครื่องอลรังการดอกไม้ของหอมและเครื่องรูปไหลย,ยกขึ้นสู่วิมานให้บริภพโภคโภชนะอันเป็นทิพย์มีรถเลิศต่างๆแล้วได้เข้าไปนั่งใกล้เขาตามสมควรแก่ความปรารถนา โอ้โยมผู้หญิง500นะกับผู้ชายคนเดียวโยมครั้นล่วงไป150ปีพระราชาเสด็จลุกขึ้นในเพลาเที่ยงคืนตอนเที่ยงคืนนะบรรทมตื่นประทับนั่งทอดพระเนตรเห็นนางเปรตผู้ประพฤติล่วงเกินนั้นกำลังเดินไปยังฝั่งสะโบครณีมีความประสงค์จะทดลองดูจึงตามไปด้วยคิดว่าเพราะเหตุไรหนอหญิงนี้ จึงไปในเวลานี้ทำไมพวกผู้หญิงเหล่านี้จึงต้องเดินลงจากปราสาททิพย์ไปสู่สะในตอนเที่ยงคืนด้วยลำดับนั้นพระราชาเห็นนางผู้ไปในที่นั้นกำลังถูกสุนักกัดเมื่อไม่รู้ว่านี้อะไรกันหนอจึงทดลองดูสองสามวันจึงคิดว่าสุนักนี้ชะรอยจะเป็นศัตรูแก่หญิงนี้จึงพุ่งหลาวอันลับดีแล้ว ลงเสียจากชีวิตโอ้โยมงเป็นฆ่าสุนัขตัวนั้นตายแล้วโยมและโบยหญิงนั้นแล้วให้ลงยังสะโบครณีเห็นรูปที่ตนได้เห็นครั้งก่อนแล้วจึงตรัสถามประวัติของนางนั้นด้วยคาถา12คาถาว่าอ๋อตอนอยู่บนบกเนี่ยร่างกายเป็นเหมือนกับเปรตถูกสุนัขก,กัดกินนะ แต่พอไล่ลงไปในสระแล้วก็กลับเป็นรูปร่างผู้หญิงเหมือนเดิมโยมเป็นผู้หญิงเหมือนกับเทพิดาเหมือนเดิมจึงได้ถาม,มานะถามด้วยคถาว่าสะบกกรณีนี้มีน้ำใสสะอาดมีบันไดทองคำลาดด้วยสายทองโดยรอบในสระนั้นมีกลิ่นหอมฟุ้งน่ารื่นรมย์ใจดาดเดินไปด้วยหมู่ไม้นานา,นาชนิดมีกลิ่นต่างๆหอมตลบ ไปด้วยลมลำเพยพัดดาระดาษด,ด้วยบัวต่างๆเกลื่อนกลนด้วยบัวขาวมีกลิ่นหอมเจริญใจอันลมลำเพยพัดฟุ้งกระจรเสียงระงมไปด้วยหงและนกกระเรียนนกจักพรากมาร่ำร้องพไพเราะจับใจเกลื่อนกลนไปด้วยฝูงนกต่างๆส่งเสียงร้องอื้ออึงมีหมู่รุกขชาติอันมีดอกไม้ และผลนานาพันธ์ไม่มีเมืองใดในมนุษย์เหมือนเมืองของท่านนี้เลยปราสาสตเป็นอันมากของท่านล้วนแล้วด้วยทองคำและเงินรุ่งเรืองงามสง่าไปทั่วทั้งสี่ทิศโดยรอบนางทาสีห้าร้อยคนคอยบำเรอท่านประดับกําไลทองคำนุ่งห่มผ้าคลิปทองบัลลังก์ของท่านมีมากซึ่งสำเร็จด้วยทองคำและเงิน ปูลาดด้วยหนังชมดและผ้าโกเชาอันบุคคลจัดแจงไว้แล้วท่านจะเข้านอนบนบรนลังใดก็สำเร็จความปรารถนาทุกอย่างเมื่อถึงเที่ยงคืนท่านลุกจากบรนลังนั้นลงไปสู่สวนใกล้สะโบครณียืนอยู่ที่ฝั่งสะนั้นอันมีหญ้าเขียวอ่อนงดงามลำดับนั้นสุนักหงด้วนก็ขึ้นมาจากสะนั้นกัดอวัยวะน้อยใหญ่ของท่าน เมื่อใดท่านถูกสุนักกัดกินแล้วเหลือแต่กระดูกเมื่อนั้นท่านจึงลงสู่สะโบครณีร่างกายก็กลับเป็นเหมือนเดิมภายหลังจากเวลาลงสะโบครณีท่านกลับมีอวัยวะน้อยใหญ่เต็มบริบูรณ์งดงามดูน่ารักนุ่งห่มแล้วมาสู่สำนักของเราท่านได้ทำกรรมชั่วอะไรไว้ด้วยกายวาจาใจหรือเพราะวิบากแห่งกรรมอะไร สุนัขหูด้วนจึงกัดกินอวัยวะน้อยใหญ่ของท่านโอ้โหโยมเนาะเออโยมนางเปรตนั้นถูกพระราชาตรัสถามอย่างนี้เมื่อจะกล่าวประวัติของตนตั้งแต่ต้นแด่พระราชาจึงกล่าวคาถาห้าคาถาว่ามีขณรบดีคนหนึ่งเป็นอุบาสกมีศรัทธาอยู่ในเมืองกิมิละ หม่อมฉันเป็นภรรยาของบาสกนั้นประพฤตินอกใจเขาเมื่อหม่อมฉันประพฤตินอกใจเขาอย่างนั้นสามีหม่อมฉันจึงคิดว่าการที่เธอประพฤตินอกใจฉันนั้นเป็นการไม่เหมาะสมควรเป็นการไม่เหมาะไม่สมควรและหม่อมฉันได้กล่าวมุสาวาตเนี่ยโยมผิดศีลสองข้อเลยนะโยมก็หนึ่งข้อกามเมนะผิดศีลข้อสองคือว่าผิดศีลข้อมุสาวาตนะ ที่ฉันสบทอย่างร้ายแรงว่าฉันไม่ได้ประพฤตินอกใจท่านด้วยกายหรือด้วยใจถ้าฉันประพฤตินอกใจท่านด้วยกายหรือด้วยใจายขอให้สุนัขหูด้วนนี้กัดกินอวัยวะน้อยใหญ่ของฉันเถิดวิบากแห่งกรรมอัลลามกคือประพฤตินอกใจสามีและมุสาวาทั้งสองอันหม่อมฉันได้เสวยแล้วตลอด เจ็700ปีเพราะกรรมอันชั่วนั้นสุนัขหูด้วนจึงกัดกินอวัยวะ,วะน้อยใหญ่ของหม่อมฉันโอ้ยโยมประพฤตินอกใจเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะตั้งมาเสวยบาปกรรมอยู่ถึง700รปีโยมก็นางเปรตนั้นครั้นกล่าวอย่างนี้แล้วเมื่อจะระบุอุปการะที่พระราชาทําแก่ตนจึงกล่าวคาถาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าแต่พระองค์ผู้สม,มุติเทพพระองค์มีอุปการะแก่หม่อมฉันมากพระองค์สเสด็จมาในที่นี้เพื่อประโยชน์แก่หม่อมฉันหม่อมฉันพ้นดีแล้วจากสุนัขหูด้วนไม่มีความโศกไม่มีความเศร้าโศกไม่มีภัยแต่ที่ไหนไหนขอเดชะอ๋อผือพระราชาไปฆ่าสุนัขตัวนั้นตายแล้วนะ ขอเดชะหม่อมฉันขอถวายบังคมพระองค์หม่อมฉันขอประนมอัญชลีวิงวอนว่าขอพระองค์จงสวยกรรมสุขอันเป็นทิพย์เรื่นรมอยู่กับหม่อมฉันเถิดไม่อยากให้พระราชากลับเมืองนะลำดับนั้นพระราชาทรงมีพระไทยเบื่อหน่ายด้วยการอยู่ในที่นั้นรู้ว่าเป็นนางเปรตนะนะไม่ใช่เมืองมนุษย์โยมมันไม่ค่อยมีความสุข เหมือนกับอยู่กับมนุษย์อยู่กับมเมสีอยู่กับนางสนมที่เป็นมนุษย์นะจึงประกาศอัตยาศัยในการเสดไปคือไม่อยากจะอยู่นะนางเปรตได้ฟังดังนั้นมีจิตปฏิพัตต่อพระราชาจึงอ้อนบอนพระราชาให้ประทับอยู่ในที่นั้นนั่นเองจึงกล่าวพระคาถาอะจึงกล่าวคาถาว่าตาหังเทวนมัสสามิขอเดชะหม่อมฉัน ขอถวายบังคมพระองค์พระราชามีพระประสงค์จะเสด็จไปพระนครโดยส่วนเดียวเทียวเมื่อจะประกาศอัธยาศัยของพระองค์อีกจึงได้กล่าวคาถาสุดท้ายว่าการมาสุขอันเป็นทิพย์เราได้เสวยแล้วและรื่นรมแล้วกับท่านดูก่อนนางผู้ประกอบด้วยความงดงาม เราขออ้อนวอนต่อท่านขอท่านจงรีบนำฉันกลับไปเสียเถิดถึงแม้ว่าจะงามขนาดไหนนะโยมแต่ก็ไม่ใช่มนุษย์น่น,นะก็ไม่สบายใจโยมมาอยู่กับพวกเปรตหรือว่าเป็นกึ่งเทพกึ่งเปรตไม่ใช่มนุษย์น,นนะไม่รู้ว่าเขาจะาทำอันตรายเราตอนไหนก็ไม่รู้โยมพระราชาก็ไม่ค่อยสบายใจแล้วก็ไม่อยากจะอยู่นะขอกลับอย่างเดียวโยม ลำดับนั้นนางเปรตนั้นครั้นสดับพระดำรัสของพระราชาแล้วเมื่อจะอดกลั้นความพัดพรากจากกันไม่ได้มีหัวใจว้าวุ่นเพระอาดูนด้วยความเศร้าโศกมีร่างกายสั่นวันไหวถึงจะอ้อนวอนด้วยอุบายมีประการต่างๆเมื่อไม่อาจจะให้พระพระราชาประทับอยู่ในที่นั้นได้ จึงนำพระราชาพร้อมด้วยรัตนอันควรแก่ข้ามากเป็นจำนวนมากไปยังพระนครให้เสด็จขึ้นสู่ปรา,าสาทคร่ำครวญรำพันแล้วจึงไปยังที่อยู่ของตนตามเดิม,มนางก็รักพระราชามากนำมาส่งถึงเมืองของพระราชานะแล้วก็มอบทรัพย์สมบัติให้เป็นจำนวนมากยมนี่ก็เพราะความรักนะ ฝ่ายพระราชาเห็นดังนั้นแล้วจึงเกิดความสลดพระทยัยบำเพ็ญบุญกรรมมีทานเป็นต้นได้เป็นผู้มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าของพวกเราสเสด็จอุบัติขึ้นในโลกทรงประกาศพระธรรมจักอันบอวรอประทับอยู่ในกรุงสาวัตถีโดยลำดับวันหนึ่ง ท่านพระมหาโมกนลานะเที่ยวจาริกไปอย่างบรรพจนเห็นหญิงนั้นพร้อมด้วยบริวารจึงถามถึงกรรมที่นางทำไว้เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะอาศัยพระมหาโมกคลานี้เองโยม,มนางจึงเล่าเรื่องทั้งหมดนั้นตั้งต้นแก่พระเถระ พระเทระแสดงธรรมแก่หญิงเหล่านั้นและพระเถระกราบทูลเรื่องนั้นแดพพ่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำเรื่องนั้นให้เป็นอัตถุป,ปฏิเหตุแล้วคือให้เป็นเรื่องที่สมควรแก่การแสดงธรรมะให้กับพุทธบริษัทได้ฟังนะ จึงทรงแสดงธรรมแก่บริษัทพูดถึงพร้อมแล้วมหาชนได้ความสดดใจงดเว้นจากความชั่วบำเพ็ญบุญกรรมมีทานเป็นต้นได้มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าชนิแลอัตกถากันนะมุนทะเปติวัตถุที่12บบก็จบไปได้เพียงเท่านี้โยมอ,อืเนาะนี่หลยโยมเลยวิบากกรรมโยมวิบากกรรม ความสุขเล็กน้อยไม่คุ้มเลยกับความทุกข์ที่ได้มาโยมฟังแล้วมีโอากาสบอกเพื่อนบอกลูกบอกหลานที่จะเป็นเตรียมตัวไปมีสามีนะให้รักเดียวใจเดียวเข้าไว้เถอะโยมนะเวลามันพลาดไปแล้วเนี่ยมันกลับคืนมายากนะจะเห็นแก่ความสุขเล็กๆน้อยน้อย ที่เป็นวิปลาสของตัวเองนะที่จริงไม่ใช่ความสุขหรอกเป็นความทุกข์นะแต่เราไปหลงคิดว่าเป็นความสุขท่านเรียกว่าเป็นสุขขววิปลาสเห็นคาดเคลื่อนวะ่าเป็นความสุขอันนี้ก็จบไว้ได่เพียงเท่านี้โยมสําหรับเรื่องของกันนะมุนทะเปติวัตถุว่าด้วยนอกใจสามีไปเกิดเป็นเปรตนะ เวลายังมีเหลืออยู่นี้ญาติโยมจะฟังเรื่องอะไรนี่เวลาเหลืออีกเล็กน้อยนะโยมเดี๋ยวโยมฟังเรื่องเกี่ยวกับเปรตอีกแหละโยมอยู่ในลักษณะสังยุตสังยุตตนิกายนิทานวักเกี่ยวกับเรื่องพระมหมาโมคระณะท่านเห็นเปรตแล้วก็พระลักษณะถามต่อหน้าพระพักของพระพุทธเจ้านะท่านพระมหมาโมคระณะก็ได้ตอบโยม อันนี้โยมก็ฟังพอแก่เวลาในวันนี้ก็ได้การโยมว่าด้วยหญิงมีกลิ่นเหนม็นโยมมังคุริตะมังคุริถีสูตรนะท่านพระหมหาโมคคระณะได้ตอบว่าเมื่อผมลงมาจากภูเขาคิชกุดได้เห็นหญิงมีกลิ่นเหม็นน่าเกลียดลอยอยู่ในเวหาดแรงบ้างกาบ้างนก ระกลุ่มบ้างต่างก็โผลต่างก็โผลร,ราตามจิกถึงหญิงนั้นได้ยินว่าหญิงนั้นส่งเสียงร้องครวญครางดูก่อนทิกษุทั้งหลายหญิงนี้ได้เป็นหญิงแม่มดอยู่ในกรุงราชคลึนี้เองอหญิงแม่มดนี่ไปทำอะไรเดี๋ยวโยมดูอัตกถานะในเรื่องหญิงมีกลิ่นเหมน็นมีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ บทว่ามังคุตรีได้แก่มีรูปแปลกไม่น่าดูน่ารังเกียจได้ยินว่าเธอเป็นหญิงแม่มดกระทำกรรมของหญิงผู้เป็นทาสียักษ์เที่ยวประกาศว่าเมื่อคนนี้คนนี้ทำปรีกรรมอย่างนี้อย่างนี้พวกท่านทั้งหลายจักเจริญอย่างนี้ดังนี้แล้วลวง ถือเอาของหอมและดอกไม้เป็นต้นของมหาชนให้มหาชนมีความเห็นชั่วเห็นผิดเพราะฉะนั้นเธอจึงมีส่วนเท่ากับกรรมนั้นเธอจึงมีกลิ่นเหม็นเหตุขโมยของหอมและดอกไม้เป็นต้นเธอเกิดมีรูปไม่น่าดูแปลกประหลาดน่ารังเกียจเหตุให้เขาถือความเห็นชั่วอ๋อแกเป็นคล้าย เป็นทาสียักษ์โยมยักษ์อาจจะสิงสิงสถิตยอยู่นะที่ใดที่หนึ่งอาจจะเป็นต้นไม้ใหญ่ภูเขาหรือว่าถ้ำาอย่งนี้นางก็เป็นทาสีคือเป็นคนรับใช้ที่จริงหลอกว่าเป็นคนใช้นะไปประกาศทั่วเมืองว่าใครทําผีกรรมอย่างนี้อย่างนี้ก็จะได้อย่างนี้อย่างนี้ไปหลอกเขาโยมไปหลอกชาวบ้านชาวเมืองชาวบ้านชาวเมืองก็เชื่อโยมเชื่อนางคนนี้ก็พา คือว่าทำพรีกรรมมาอย่างมากมายแล้วแกก็แอบมารักเอาพลีกรรมของเขาที่เขามาเส้นมาไหว้นะเนี่ยหลอกลวงมหาชนสอนคนให้มีความเห็นผิดตายแล้วก็ไปตกนรกพ้นจากนรกแล้วก็มาเกิดเป็นเปรตเป็นหญิงที่มีกลิ่นเหม็นโยมนะอีกเรื่องหนึ่งโยมว่าด้วยหญิงมีน้ำเหลืองไหลโอกิลินีสูตรท่านพระหมหาโมคนะณะ ด้ตอบว่าเมื่อผมลงมาจากภูเขาคิชกูตได้เห็นหญิงผู้มีน้ำเหลืองไหลเยิ้มเต็มไปด้วยฐานเพลิงลอยอยู่ในเวหาดได้ยินว่าหญิงนั้นส่งเสียงร้องครวญครางดูก่อนภิกษุทั้งหลายหญิงนี้ได้เป็นพระอัครเมสีของพระเจ้ากาลิงคะนางถูกความหึงครอบงำได้เอาเตาซึ่งเต็มด้วยฐานเพลิงเทิด หญิงร่วมผัวอเป็นอัครเมสีด้วยโยมอิดชา้านคอิจฉ้าเมสีรองอะนะถือว่าตัวเองเป็นใหญ่เนี่ยก็เอาเตาซึ่งเต็มด้วยถ่านเพลิงมาตั้งไว้บนหัวเขามาตั้งไว้บนหัวของอ่าเมสีรองนะไฟมันก็ร้อนมันก็เผาโยมทําให้ร่างกายของหญิงคนนั้นกระสับกระส่ายอาจจะ เป็นแผลไฟไหม้น้ำเหลืองไหลโย,ยมถ้านว่านางตายจากชาตินั้นแล้วเป็นตก,กอรกน,นะวิบากกรรมเนี่ยเกิดมาแล้วก็มาเป็นเปรตที่มีน้ำเหลืองไหลยเยิมนะนี่โยมวิบากกรรมของความอิจฉาดิสยานะโอ้โหน่ากลัวมากโยมวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะโยมเนาะเกี่ยวกับเรื่องของเปรตโยมวิบากกรรม ในการปิดศีล5้าในข้อใดข้อหนึ่งญาติโยมก็ฟังมาพอสมควรวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วอาตมาภาพร,พระปริญญาปริญญาโนต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร